นั่นละ
ได้ครับ
อ่ะแป๊บนึงนะ แล้วก็ไอ้กฎไอ้พวกเนี้ยค่ะ แล้วว่าเดี๋ยวเราไปศึกษาอ่านกันเองได้แต่ที่สำคัญสำคัญอ่ะ ก็คือมีไอ้สามกฎนี้
ครับ
ใช่พี่ก็ถ้าสมมุติพี่หมั่นไส้ใครใช่ไหมพี่อยากยื่นบายพาสพี่ก็ยื่นได้ค่ะ limit การยื่นแก๊งหนึ่งก็จะ5 ล้าน พี่จะยื่นมากกว่านี้ไม่ได้ละ ส่วนถ้าพี่จะยื่น stop pass พี่ก็ maximum ได้ไม่เกิน6 ล้าน อะไรประมาณนี้ ค่าความเสียหายก็จะคูณ5จากที่พี่ยื่นไป อย่างเช่นพี่ยื่น5 ล้านพี่ก็ตีเขาได้25 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความเสียหายที่สภาจะไม่เบรกโอเคครับพี่คร่าวๆมีประมาณนี้ฮะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ อ่ะ
ถ้าสมมติไอเรื่อง
พี่
ที่ว่าสภาจะไม่เห็นหนึ่งรอบต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพิกเฉยเหรอคะพี่
ใช่ครับเพิกเฉยอ่ะ
อ่ะฮะ
มันรุนแรงได้ขนาดไหนอะ
รุนแรงก็ ถ้าพี่จะใช้ สิทธิ์ตรงเนี้ยค่ะ คือสภาจะให้พี่ อุ้ม พี่จะทำอะไรก็แล้วแต่สภาจะไม่เบรกจนถึง10 ล้านเอาง่ายๆคือก็คือพี่ทำมูลค่าความเสียหายได้ไม่เกิน10 ล้าน จากการใช้กฎข้อนี้ จริงๆกฎข้อนี้พี่มันทำมารองรับสำหรับพวกที่อยู่ tier B tier C อะไรเงี้ยแล้วพี่ไม่อยากเจรจาอะไรเงี้ยค่ะ หนูมองว่ามันจะเกิดประโยชน์สูงสุด
มันคือเพิกเฉยความผิดถูกไหมครับอะไร
ใช่ใช่
แล้วถ้าพี่ถามในกรณีเนี่ย ปกติแล้วสมมุติว่าคน สมมติว่าตีกับแก๊งหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับ แล้วเขาไปเอาของที่สภา
เท่าไหร่
พี่ลงไปแทงเขาเนี่ยแล้วพี่ให้
ใช่ก่อนที่เดี๋ยวให้
ได้ เลย
ก็คือสามารถอุ้มได้เลยแล้วเพิกเฉยความผิดได้เลย
ใช่ครับเพิกเฉยได้หนึ่งครั้งก็เท่ากับว่าพี่ใช้สิทธิ์นั้นไปเลย
ครับโอเคครับ
ได้หมดเลยได้หมดเลยที่เกี่ยวข้องกับสภาแล้วก็ทำให้เกิดมูลค่าความเสียหายกับแก๊งนั้นพี่ อย่างที่หนูบอกอะพี่ถ้าแบบสมมุติใช่ไหมวันนี้พี่ตีบี
ฟังประชุมก่อนลูก
25M อะ แล้วถ้าพี่ยังไม่สะใจอะ
ขอไปนอนได้ไหม
ปกติมันต้องตัดจบแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วพี่แบบเฮียกูขัดใจว่ะแม่งยังปากดีอยู่เลย พี่ก็เนี่ยใส่อีกนอจากสภาไปอีกก็พี่ก็ตีเขาเพิ่มได้อีก10 ล้าน
ครับ
ใช่มันจะเป็น step ประมาณนี้ฮะ
โอเคครับ
ครับ รับทราบครับพี่
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับแล้ว
โอเคถ้ามีคำถามตรงไหนพี่ค่อยติดต่อหนูมาทีหลังก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยมึงเอาคนหนึ่งไปบ้านกากินังดิ บอกว่ากูขอเหรียญแพทเหรียญหนึ่ง ก่อนพรุ่งนี้เที่ยง
เหรียญคิวเอาเหรียญอะไรพี่
Killer coin Killer coin ก่อนพรุ่งนี้6 โมง
เย็นนะ
เย็น
ผมไปให้
เวลาหมดยัง
ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อต
เวลาหมดยัง
ไปดิไปดิ
หมดแล้วหมดแล้ว
ฟังด้วยไปก่อนไป
ไป
เดี๋ยวไปก่อน
เก็บจอมอเห
ไปไป
ไม่
ไม่
วัน
อยากฟังอยากฟังอยากฟัง
เข็ม
หือ
หลังไหนวะไอ้สัตว์
ไอ้ใกล้ๆบีจีเลยพี่
เหรียญอะไรนะแพทเหรียญ Killer coin
อย่างคิวแล้วคอยเลยง่าย
เหรียญหนึ่งก่อนเที่ยง
ๆผมว่าเขาให้
เผื่อให้กูเลยนะไปยืนรอนะ
ใช่ให้เลย เข้านานแล้วพี่
ครับพี่ ครับ เออใช่มันห้ามกิฟแก๊งผ่านแก๊งนี่หว่าพี่ ให้ผมไปยื่นใบพาสใส่แม่งเล่นๆปะสักล้านหนึ่ง ไม่ต้องยื่นกับสภานี่หว่าเออมันกิฟไม่ได้พี่ Killer coin อะ เซ็ตของที่แรก Killer coin เซ็ต5 เหรียญ
เอ้า
คือยังไงหมายถึงว่าจะตีมันเหรอพี่ ถ้ามันไม่หาให้ก็เอากับมันเอง โอเคก็คือบังคับตีมันนั่นแหละ คือไอ้นี้เราสามารถขอมันได้ใช่ป่ะพี่ไอ้เซ็ตของที่แรกอะ ให้ของแก๊งอื่นก็อ๋อก็หมายถึงว่าให้มันไปตีแล้วไปแลกค่าให้เรา โอเครู้เรื่อง เอาเซตหนึ่งใช่ไหมพี่ โอเค
คืออะไรพี่
Killer coin มันกิฟไม่ได้แต่บังขอเป็นเซตเลย เดี๋ยว
อ๋อว่าไงมัน
เนี่ย
ฮะ
เนี่ยเขาอยู่ถึงบ้านมันแล้ว
พี่กรณ์ขับมาเล่นเส้นซ้ายจะถึงแล้ว อ๋อมันหาตีเชื่อผมเถอะ เขาต้องหาตีแก๊งหนึ่งให้เราอะเชื่อผมดิ เขาตีแน่เขาไม่ตีเราหรอก เอ้ยอยู่อาจจะไปเดินไปทิมเลยก็ได้
เออทีมเราเนี่ยสองคนว่าไง
ผมว่าไม่
กากีนางโดน ATR ไป2 ล้านใช่ปะล่าสุด
ใช่ใช่
ให้ถ่ายรูปไปเที่ยวแวนนะ
ไปบ้านไปบ้าน
ขอคุยหน้าบ้านหน่อยนะ
นี่พี่จะ
ไกลนางขออนุญาตคุยหน้าบ้านอ่ะ
บอกเขาเลย
กากีนางครับ ใช่ปะสภา
ไม่ใช่ครับผม
นี่พวกเรา
ไอ้นาง ไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนสูทแดง
อยู่นู่นอ่ะ
ใครอ่ะ
นู่นน่ะนั่งเหม่ออยู่นะ
รอ
แม่งนิ่งจัดอะไอ้ตัวบนอะ
โหครับ
โลโก้มันก็เข้าเราดีนะ
โลโก้เท่อยู่นะสีขาว แต่โลโก้มันเข้ากับบ้านจัดเลยอะ
นางบอกว่า เกิด
บ้าน
ดูมึงดู
เย้จริงเลยครับ
โทรศัพท์ พี่
พี่
เฮ้ยสับพี่โคตรเฟียวอะเฟียวงอ
ผมมีล็อกพลิกอยู่เดี๋ยวเอาไปปลดดูดิ
หรอ มึงแกล้งวะวะ
อื้อหือ โอ๊ยมิว
ขอโทษครับ
แม่ขำเลยอะเมื่อกี้ได้ยินนะ
กูเป็นมือปืนเว้ย
เปล่า
ต้องควักปืนดิวะ
ปืนสาม
ถ้าหน้าข้อสำนึกผิดอ่ะ จะด่าพี่เลย พอเลยเสียใจอยู่
เอ้ยพี่ลองไปเคาะประตูบ้านมันดิ
ไหนเลย
ไม่มึงก็บอกดิว่าก๊อกก๊อกก๊อก มีดมาส่งปากมาส่งครับ
เอ้ยขอหน่อยครับมันไม่เปิดเนี่ย ไม่เปิด
ไม่คือพี่ไม่มีสูตรเคาะประตูไง
นี่เดี๋ยวมาแล้ว
อ่ะ
โรดี้มาแล้ว
ใครอ่ะไม่เห็นเอาให้แล้ว
นี่ไงหัวเขียวอ่ะ
อะไรอะไรละ ก็พี่น้องมีใครอยู่บ้างครับ
สวัสดีครับครับผม
ตามคนคุยได้ไหม
มันต้อง มันซ้อมอีสปอร์ตกันอยู่ครับพี่
งั้นฟังเรื่องจากพี่นะ
ได้ครับพี่
พี่อยากได้เซต ที่แรก Killer coin 5 เหรียญอะ
จะได้เซตที่แรก Killer coin 5 เหรียญเหรอครับ
ใช่ครับ มีรูปไหมของสภา พี่จะบอกให้ก็ได้มันมี speed load 400 power shot 50เกาะอีก50พี่อยากได้เซตนั้นอะ
ครับ อันนี้แบบว่าเราหมึกได้ไหมครับพี่เพราะ
อะไรนะครับ
เราอร่อยหมึกได้ไหมครับ
แล้วมันจะเข้ามาตอนไหนอะ เอางี้แล้วกัน ไปหามา ให้ได้ ถ้าหาไม่ได้แต่พี่มาหาที่เอง
ก็อยู่รอบอกเขา
ไม่ก็บอกเขาไปเลยว่าเอาเรื่องนี้ไปคุยกับหมึกแล้วพูดแต่พอหมึกไม่รู้ว่าหมึกจะมาตอนไหนอะแต่เรื่องนี้บอกหมึกใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าสมมติถ้าถึงเที่ยงแล้วไม่ได้เรื่องอะเดี๋ยวผมมาหาถึงนี่
เที่ยงของพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแค่นั้นอะง่ายสุด
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้ครับ
มีเวลา
เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจที่พูดปะ
เข้าใจครับพี่เข้าใจครับ
มันอยู่
พี่ต้องการ
ใช่ปะ
หมึกไปซ้อมครับหมึกไปซ้อมครับ
แต่ไปบอกมันอย่างนั้นน่ะว่าพี่ต้องการเซตนั้นบอกว่าดูไว้ต้องการเซตนั้นน่ะ
ได้ครับพี่
หามาให้ได้ถ้าหาไม่ได้แต่พี่มาเอาที่พวกเอง
ก็คือ speed load 400แล้วก็
เซตสภา5 เหรียญน่ะที่
เช็คสภาเลยครับถามสภาเลยถามคนดูแลบ้านได้เลย
ครับเดี๋ยวผมบอกให้ครับ
ก็คืออยากได้เซตแลกไอของ Killer coin 5 Killer coin อ่ะถ้าหาไม่ได้เดี๋ยวจะเอาไปพวกเราเป็น Killer coin ไปแลกเอง เลือกเอง
โอเคครับได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้ครับ
ตุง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 
75 Killer coin
ตุง
ได้บอกไอ้แวนถ้าไม่ได้ขออนุญาตเคลียร์หน้าบ้านเลย
อนุญาตขออนุญาตมาหน้าบ้านนะครับ
ก็อุ้มไปแซมเอา
ขอคำตอบก่อนเที่ยงนะ
ได้ครับพี่ก๊อตได้ครับพี่ผมบอกให้ครับ
ว่า
ผมว่าสมมติถ้าไอ้หมึกมาปุ๊บไอ้หมึกรู้เรื่องถ้าไอ้หมึกจะตีต้องไปทิมตั้งแต่เที่ยงคืนเลย ทิมสแกงอะทิมแล้วอุ้มเลยอะ รอดเลย5 เหรียญรอดยาวเลย ไกลนางไม่เอาหรอกพี่ผมฟังจากน้ำเสียงตอนที่เขาคุยกับ NTR แล้วผมรู้ว่าเขาหมดเนื้อหมดตัว
พี่ก็อยู่ ที่เฮียเด่นที่เฮียเด่นชาย
หมดเนื้อหมดตัวแปลว่าเสียงแม่งหมดเนื้อหมดตัวจริงนะ ผมเข้าใจอ่ะคนมันหมดเนื้อหมดตัวเขาไม่เอาอ่ะเข้าใจเลย แต่ผมว่าถ้าได้เล่นกับกีนังแม่งถึงอาวุธแน่
โอ้โหมีสิทธิ์สูงเลยอะ
แล้วพรุ่งนี้บางไม่อยู่เที่ยง
พี่บ่าวเหรอภาคเช้า
ผมก็น่ามาวันบ่ายๆน่าจะได้เลื่อนเวลาเคลียร์
แล้วก็กินนังกันที่แก๊งไหนนะ บอกให้กินนังมาที่บีจีอีกอะ
ไม่มันทิมได้หมดเลยนี่พี่แก๊งที่มัน
ได้หมดไง
แก๊งที่มันต่ำกว่า tier ก็ได้ถูกป่ะ
ก็คิดอยู่ว่ามันจะไปทีมแก๊งไหนที่มันจะอุ้มได้
ถ้ามันทิมแก๊งที่มันต่ำกว่า tier ก็ได้
MM หรอ
M แก๊ง ที่จำนวนแม่งแบบว่า รู้ว่ามันได้ชัวร์
เนี่ย
20เคสอะไรเงี้ย real time ได้ข่าวโดนเทียเนี่ย
เออใช่เรื่องอะไรนะ
เรื่องงานร้านนะ
ไม่ใส่ชุดแก๊งมางานร้านวะ
ใช่ บางไปไหนแล้วพี่
ข้างในบ้างครับพี่
ไอ้เก่งบูอัด
ตรงโซฟา ไม่รู้ไปไหนแล้วอ่ะ
เจ๊บางอ่ะ
เดี๋ยวขับออกมาข้างนอกอ่ะ
แล้วลุงกลับมาแล้ว
เอ้ยลุงให้ตังค์นะ
ว่าไงน้อง
บางอยู่ไหนบางอยู่ไหนครับ
ว่าไงเดี๋ยวพี่กำลังกลับบ้านเนี่ย
โอเคเจอบ้านเจอในบ้าน
ได้เรื่องปะ
ได้เรื่องได้คุยไปแล้วมันไม่อยู่ไปซ้อมอีสปอร์ต
โอเคโอเค
ได้จะไปเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังบางมันตั้งก่อนแล้ว
โอเคโอเคโอเคได้ครับ
สวัสดีน้อง มึงว่าเราจะได้เรื่องปะวะไอ้เหี้ยแหวน
ไม่ได้หรอก
มึงคิดว่ามันจะทีมแก๊งอื่นปะ
มันปัดเชื่อดิ
ทีม เพราะมันทีมกัน
ผมว่ามันทีมแก๊งอื่น
อยู่แล้ว
ปัดเรื่องเรา
มันมีแก๊งที่มันง่ายกว่านี้
ไม่ผมว่ามันไม่ปัดแต่มันทีมแก๊งอื่น
มันมีแก๊งที่ง่ายกว่าเราอยู่แล้ว
มันถึงตรงนี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยคนตรงกลาง อ่ะหน้าตาไม่ดีนะไม่ชอบเลยวะ
ไอ้เหี้ยคนตรงกลางแอคจัดเลย
มันปัญญาอ่อนตรงกลางอ่ะ
เนี่ยกูเป็นคนริมๆก็ได้
พอตามมาดิ20,000
เปลี่ยนผมเที่ยอะไร20,000
ค่าจ้างกูไง
มึงไปเปลี่ยนดีควาย
พวกเราแม่งก็เดินแรงแกงหกเลยอะใช่ไหมมันว่ะเหี้ย
เพลงนี้ไม่มีบางแสนได้ไงวะเหี้ย
อันนี้จริงนะโบหนึ่ง
ลองแซงเราไอ้บ้านต่อไปไม่เหรอ
หนูไม่รู้
เอาเปิดรถหน่อยดิ
อันนี้คือทำอะไรต่อพี่
โมโหเพลงเหรอ
อันนี้ทำอะไรต่อพี่
อะไรอ่ะ เราประชุมเรื่องที่คุยมา
เปิดอะไรกัน ปิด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 ไม่ต้องเปิดปิด
นี่ก็จบ
เปิดเจ้าแม่กูดีเชี่ยเลยอ่ะ
ต่อมั้ย
โดนลิกปะเนี่ย ไม่โดนใกล้เชี่ยนะทีนี้โดน
ชุดอยู่บ้านก่อนเว้ย เฮ้ยแรมขำอะไรอ่ะเอ้า
9 2
เอาพี่เลยดิ
ครับลูกพี่
เช็คระหมุนดิเฮ้ยไปเช็คระหมุนดิใครว่างอ่ะไอ้หลอมึงอ่ะ
ไอ้แวนถ้าพี่หายไปมึงตามหาพี่ป่ะน้องเลย
ทางกลับไปดีพี่ไม่ผมอยากรู้เลยอันนี้ผมถามดิ
ไอ้เหี้ย
พี่เฉินไปกับไอ้ยี่บาเนี่ยทำไมไอ้ยี่บาไม่เอากลับมาด้วยมาถามเลย
นั่นดิ
ไอ้ยี่บาเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้ที่ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย
พี่ผมชุดอยู่บ้าน
มึงหัดมีชุดอยู่บ้านกันบ้างเหอะสัตว์ถูดไอ้เหี้ย
ไม่เราบาไปเฉยๆแล้วไอ้เกียร์
ใครเปิดเพลงไง
ไม่รู้ตัวคนรายนั้นอ่ะรู้แค่ไอ้บาเนี่ยพี่เกียร์ก็หายไปเหมือนกัน หายไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย แบบว่าพนันกันบ้างว่ามาทิมแก๊งไหน
ใช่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 ไอ้หลง
พี่หลงอยู่ป่ะครับ
อย่างนี้ให้เอาไปเลี้ยง
คุณเอาของไปด้วยเพื่อน
ไอ้จุนเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรจุน
เพลงแมวขี้เหงาครับ
ชุดอยู่บ้านเพื่อน
หน้าตาก็ดูมูทู
เออว่ะ พี่
ไม่บายเหรอวะ
ที่มันชนะแบบยับเลยอ่ะ
โอ้จะเอาของให้เราเลย
อะไร
ไงมันเพิ่งตีกับเอ็มดีไงจริงๆมันเอาของให้เราได้เลยกระสุนน่ะ
หวัดแดกหวัดเหี้ยอะไรวะ
มันเพิ่งแลกไปแล้วมันไม่ได้ตีกับใครเลยไอ้นังอ่ะตีโอเวอร์ไปรอบหนึ่งปะ
5 เหรียญใช้เกาะได้เกาะอะไรอ่ะ
400เฮ้ยมันได้ก่อมันได้กระสุน404
ฮัลโหลเขาจบแล้วไม่แต่มันหายนี่ลองโควิดอ่ะ
กระสุน400 AD 50ก่อน
นั่นก็อยู่ที่เรา ว่าเราต้องการ5 เหรียญแบบว่าแลกของสดๆหรือเปล่า
แล้วไอ้เลโก้มันเป็นไงบ้างวะ
อยู่ที่ว่าเราต้องการเลยเราต้องการของไหมแค่นั้น
เลโก้หนักอยู่พี่
เปลี่ยนชุดนี่คือจบ
นี่ไงบางผมไปคุยมาแล้วแต่เขาอ่ะ
10 แม็กเพื่อน
เหมือนเขา
ไอ้
น้องอีสปอร์ตผมก็เลยบอกเขาว่า
ผมแคส
ให้ไปเคลียร์ให้ไปบอกไอ้หมึกไว้ แล้วพี่กั๊กก็เลยบอกว่าให้เตรียมของไว้พรุ่งนี้เที่ยง
เที่ยงมึงจะหัวกันเลยเหรอ
ไม่แต่พี่ผมต้องถามพี่ก่อนว่าพี่อยากได้เรื่องหรือพี่อยากได้ของ อยากได้เรื่องอยู่แล้วปะ
เรื่องก็อยากได้ของก็อยากได้
ไม่แต่ถ้าสมมติถ้าพี่อยากได้ของผมว่าพรุ่งนี้มันน่ามีของให้เลย
ใช่ใช่จริงๆมันมีตั้งแต่วันนี้แหละผมว่าถ้าอยากได้ของอ่ะ
ใช่
ก็ถ้าของก็เอาของประกอบสิ้นเดือนแล้ว
โอเค
แค่พี่แค่ใช้สิทธิ์เฉยๆถ้ามันตีก็ตี
โอเค
นั้นมันไม่น่า
ไม่ก็พรุ่งนี้ก็น่าเอาของมาให้แหละ
พี่แค่ใช้สิทธิ์เฉยๆเพราะว่า
ของน่าจะให้อยู่
ในตัวมึงมี Killer coin ป่ะ
คิว
มึงจะปล่อยสิทธิ์ฟรีไหมล่ะเฮียเสียดาย
ก็ดีพี่เอาสิทธิ์ไปแลกเอาสิทธิ์ไปแลกกระสุนมา400
ใช้สิทธิ์อะไรวะคืออะไรวะ
ต้องขอถามได้ไหมคะพี่
สภาเบอร์ไงสภาเบอร์อ่ะ
อันนี้คือไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วน้อง
ไม่มีแล้ว
ไหมครับ
สิทธิ์สภาไม่สนใจไอ้เปรม
และมีอะไรปะล่ะ
ไม่ใช่
ไปถ่ายของจาก
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับไม่มีเลยครับไม่มีเลยเลยครับ
โจน้องมาไหนมา
ตองว่าจะไปพักครับ
บางพรุ่งนี้ไปนั่นเหรอไฮแฮปเหรอ
ไม่ได้โควิดเหรอ
ไม่รู้พี่แต่ว่าดีขึ้นแล้ว
ใช่ใช่น้องใช่ใช่
ใครคู่ใครพรุ่งนี้
เรียบร้อย
ไป5 คนเลย
อ๋อโอเค
เรียบร้อยเลย
แล้ว
สลับ
ไอ้ที่บาร์ไปตามถึงไหน
ขอบคุณครับพี่กำลังอยากได้3090เลย
ไอ้บาร์อยู่กรุงเทพพรุ่งนี้มันจะไปมันมาซื้อคอม
พี่จะเจ็บคอ
น่าจะไปเจอที่ไอ้ร้านไอ้แฮปพรุ่งนี้มั้ง
เฮ้ย
มีงานจอเดี๋ยวผมไปด้วย
แปลกนะมึงรอกัน
แค่มาซื้อไอ้อุปกรณ์
ผมว่าจะตรวจ
ไอ้พี่หยิบกระจอมาเผื่อ
เออพี่หยิบไม่พี่หยิบคีย์บอร์ดเผื่อผมด้วยนะ
หยิบกระจอให้ด้วย
เออ
ไอพี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวนะผมไปทำทางนู้นให้พี่
บางน้องอยากได้3090นะหยิบมาด้วย
เออพรุ่งนี้ช่วงชุลมุนแต่พี่แบบว่าเนียนๆหยิบมาให้
เออหยิบมานะ
ถ้าเกิดมือมันไม่พอพี่โทรหาผมได้ผมเอากระบะไปคนอีกรอบนึง
กระบะเลยเหรอพี่
หมดร้านเลยเหรอจอ
ไปทั้งทีพี่ต้องเอาให้คุ้ม ไปสาขาไหนพี่ไอ้รามอินทราเหรอ
บาง
พี่เราได้ไปกี่เหรียญวะบิ๊ก
บางพัดสาขาใหม่ที่เขาเปิดร้านใหม่อ่ะ
10 ร้อยป่ะ19ป่ะ
ในตัวกู19เองอะ
โอ้โห
แม่งขาดเหรียญเดียวนี่ไอ้เหี้ย
ก็ถ้าขวาเลยแล้วก็เอาที่ของกินนังอะไรถ้ามันขายก็ทบไป
เราได้จากกากินัง5 เหรียญ
ให้กูไปแลกเลยป่ะบังให้กูไปแลกเลยป่ะหรือว่าไง
เหรอก็ได้
เอ้ยมีคนถ่ายรูปหน้าบ้านอ่ะใคร
แลกได้เลยแลกได้เลย
เด็กมาหา
เด็กพี่ปะนี่พี่บัง
เจมมาส่งว่าขายปูน
เหี้ย
มากันลอง
มากระลองไหวเจ
เดี๋ยวนี้คือแบบว่ามาถ่ายรูปหน้าบ้านเลยเหรอ
เด็กใครอ่ะ
เด็กบังนี่บังกูทำของใส่ปะเนี่ยเด็กติดงองแงมอุ้ยใครล่วงวะ
แล้วก็เราพรุ่งนี้พี่ฝากของเลยถ้ามันมาอะไรพี่จะมาเย็นๆเลยว่ะ
ไอ้แล้วถาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกัน
แกทำไมเพื่อนไหมทำไมเด็กแกแบบว่า
พี่บ่าวพี่บ่าวไม่อยู่นี่หว่า
ผมก็ทำแบบแกเพื่อนแกทำแบบไหนอะ
ข้าไม่ได้ทำอะไรเพื่อนเลยเพื่อนแบบ
เออผมไม่ทำอะไรเลยเพื่อน
เขาติดไข้เองอะเพื่อน
เดี๋ยวว่ะพี่แม่งโคตรตุ้ยหนุ่ยเลยว่ะพี่เป๊
ฮัลโหล
โอ้โหของมึงก็ใช่ย่อยตีเขาเข้ามาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านอะ